สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง KAEW MALOON
สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมปัญหาการเลี้ยงควายของผมนะครับ ช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก ทำให้น้ำป่าไหลหลากนะครับ มาท่วมสถานที่เลี้ยงควายของพี่ชายผม หลังจากที่น้ำป่าได้ไหลหลากไปนะครับ ที่เลี้ยงควายก็ได้รับผลกระทบแบบนี้เลยนะครับ กินบริเวณกว้างมากนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบริเวณตีนเขานะครับ ที่พี่ชายผมใช้เป็นที่เลี้ยงควาย ตอนที่น้ำป่าหลากมาไม่ถึงบริเวณตรงนี้ ก็สามารถเอาควายมาเลี้ยงตรงนี้ได้นะครับ แต่หญ้าก็จะไม่สวยเหมือนกับบริเวณที่น้ำท่วมไป ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ หญ้าตรงนี้ ให้ควายได้ออกมาหากินหญ้า ก็ดีกว่ากินก้อนฟางอยู่ที่คอกนะครับ นี่ครับ หญ้าที่โดนฝน ก็จะออกมาเขียวชอุ่มสวยแบบนี้เลยนะครับ ทำให้ควายของผมได้ออกมาหากิน แต่มันก็ติดปัญหาอีกนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้หญ้าสวยก็จริงนะครับ แต่มันก็ติดสวนของชาวบ้านนะครับ ที่ปลูกข้าวโพดไว้ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่ชายผมก็ได้ล้อมลวดไว้นะครับ ล้อมลวดไว้ให้ควายมันกลัวนะครับ แต่ก็มีบางครั้งนะครับที่ลวดมันขาด ควายมันก็จะไปลุยสวนข้าวโพดของชาวบ้านแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องเสียเงินเสียทองให้เจ้าของสวนอีกนะครับ นี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ผมให้พี่ชายเลี้ยงควายมาประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ สถานที่เลี้ยงควายมันค่อนข้างจำกัด ดูครับสภาพที่ควายมันไปบุกสวนข้าวโพดเขานะครับ ก็เสียเงินเสียทองไปพอสมควรครับ ก็ยังคิดไม่ตกนะครับว่า ผมจะเลี้ยงควายต่อไปดีหรือเปล่านะครับ ก็ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ก็ ราคาตกมาตลอดเลย และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่มันไป บุกสวนข้าวโพดของ เพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่เลี้ยงควายของผม ดูครับความเสียหายก็เยอะพอสมควรนะครับ เมื่อ เอาไปเลี้ยงข้างนอกไม่ได้นะครับ บริเวณคอกควายก็ จะเป็นสถานที่ที่ เอาควายมาไว้นะครับ แล้วพี่ชายผมก็จะไปเกี่ยวหญ้ามาให้ครับมันกินแบบนี้นะครับ ซึ่ง สถานที่ปลูกหญ้าของผมก็ เป็นที่นาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่ผม กันไว้ ปลูกหญ้าให้ควายประมาณ3ไร่นะครับ นี่ฮะพี่ชายผมก็จะเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินตรงนี้ ถ้าวันไหนไม่ได้ออกไป หาหญ้ากินเองข้างนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าพี่ชายผมเป็นคนที่ เอาใจใส่เลี้ยงดูควายเป็นอย่างดีนะครับ ทำให้ควายทุกตัวที่ คอกของผมนะครับ ค่อนข้าง อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับแต่ละตัวก็ได้กินหญ้าอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่มีวันไหนที่แบบ อดอยากเลย วันหนึ่งพี่ชายผมก็เกี่ยวหญ้ามาให้ประมาณ วันละ2รอบนะครับ ถ้าไม่ได้ออกไปหากินเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับ คอกควายของเพื่อนนะครับ ที่ พี่ชายผมถ่ายมาให้ดู ดูครับ ควายแต่ละตัวนี่ก็ต้องบอกว่า ผอมจนเห็นโครงกระดูกนะครับ ไม่ได้อ้วนท้วนเหมือน ควายของผมที่พี่ชายผมเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ นี่ฮะสังเกตดูได้เลยนะครับว่า ควายคอกผมกับควายคอกของเพื่อนบ้าน หุ่นมันต่างกันมากนะครับ อันนี้ผอมจนเห็นโครงกระดูกเลยนะครับ หลังจากผ่านไปหลายวันนะครับ น้ำที่ท่วม ก็ลดลงไปแล้วนะครับ พี่ชายผมก็สามารถ เอาควายออกมาหากินหญ้าได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่ตรงนี้ดูสิครับโอ้โหหญ้า สวยงามมากครับ คลิปที่ลงวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่พี่ชายผมส่งมาให้นะครับ ผมก็ดูควายที่พี่ชายผมเลี้ยงไว้ ยังมีความสุขนะครับ แต่ก็มีความทุกข์อยู่ในใจนะครับ เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่เลี้ยงมาประมาณ 3 ปีนี่ครับ ราคาควายก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็ยังคิดไม่ตกนะครับว่า ผมจะเลี้ยงควายต่อไปดีหรือเปล่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ละเดือน เลี้ยงไปก็ไม่รู้จะคุ้มทุนวันไหนนะครับ แต่ทุกครั้งที่ได้ดูคลิปที่พี่ชายผมส่งมา มันก็มีความสุขปนทุกข์นิดๆหน่อยๆนะครับ มีป้าคนหนึ่งบอกกับผมว่า ถ้ามึงซื้อทองนะ มึงไม่ต้องเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินด้วย แต่มันก็ไม่ทันการแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า ทองมันจะขึ้นขนาดนี้นะครับ และถ้าผมรู้ขนาดนั้นนะครับ ผมก็คงไม่ซื้อควายมาเลี้ยงแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราได้เลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็ลองสู้ดูอีกสักตั้งหนึ่งนะครับ ภายในปี 2 ปีนี้ ถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องขายยกฝูงไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่ควายออกหากินหญ้า ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ